สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยค่ะ เป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมากเลยค่ะ เวลาว่างนะคะ ก็จะชอบออกไปถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆ ในกรุงเทพ ตอนนี้นะคะเป็นแอดมินเพจเกี่ยวกับการถ่ายรูปอยู่ 2 เพจค่ะ นั่นก็คือเพจ Hard Disk Photo กับ Monkey Go Go ค่ะ เวลาว่างๆ ไม่ได้ทำอะไรก็จะรับงานฟรีแลนซ์เกี่ยวกับการถ่ายรูปด้วย คือปกติแล้วค่ะ ในห้องของตัวเอง หนูจะมีรูปที่หนูแบบไปถ่ายตามสถานที่ต่างๆปริ้นแล้วก็แปะไว้ที่ห้อง พอเราได้มองกลับไปที่ฝาผนังได้เห็นรูปที่เราถ่ายเราไปเจอมา เราจะรู้สึกว่าช่วงเวลานั้นมันดีจัง หรือว่าบางทีแบบมองรูปที่ฝาผนัง รูปแม่รูปน้อง รูปแบบสัตว์เลี้ยงที่แบบถ่าย มันก็แบบเป็นกำลังใจให้เราในการดำเนินชีวิตในการเรียน หนูรู้สึกว่า รูปภาพมันไม่หายไปไหนอะค่ะ มองย้อนกลับมาความรู้สึกข้างในเรามันก็ชัดขึ้น สะดวกสบายค่ะ ปกติเวลาแบบจะปริ้นรูปหรืออะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ก็จะต้องไปที่ร้านปริ้น ซึ่งค่อนข้างไกล พอได้ลองใช้แล้วมันสะดวกสบาย หนูสามารถที่จะแบบ อยากได้ภาพนี้สั่งปริ้นได้เลย แล้วมันก็ออกมาแล้วที่สำคัญคือคุณภาพมันค่อนข้างดีเลยอะค่ะ ว้าว แล้วมันรู้ได้ไงเนี่ย เก่งมากเลยเจ้า Printer มันจะมีครั้งหนึ่งอะค่ะที่หนูได้ไปเที่ยวบนดอยที่ค่อนข้างไกล ก็บนดอยเขาก็จะแบบไม่ค่อยมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอะไรมากมายใช่ไหมคะ หนูก็แบบเห็นน้องคนนี้กำลังเล่นกับสุนัขอยู่ หนูก็แอบถ่ายภาพเขาแล้วแบบก็ปริ้นก็ให้เขาดูปริ้นภาพให้เขา เขาก็แบบมีความสุขเห็นภาพ เพราะแบบเหมือนเขาก็ไม่ค่อยได้มีรูปถ่ายของตัวเองเก็บเอาไว้อะค่ะ พอเราได้ไป บันทึกความทรงจำให้เขาเขามีความสุขหนูก็เลยยิ่งมีความสุขเข้าไปใหญ่ ฝากติดตามเพจด้วยนะคะ ก็มี 2 เพจค่ะ Hard Disk Photo กับ Monkey Go Go Monkey Go Go ก็จะเป็นเพจเกี่ยวกับท่องเที่ยว ก็หนูจะลงรูปสวยๆ ที่ไปเที่ยวมา ให้ติดตาม เยอะๆ สวย